มายัง ครับ ผมนายแซฟบุญเสนานะครับนายอำเภอศรีสวัสดิ์วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทาง พี่พัฒพงศ์นะครับในฐานะเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับจริงๆแล้วผลงานของพี่พัฒพงศ์เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับทั้งกำไรบัตรรางวัลต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเป็น รางวัลอันมีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ของ พี่พัฒพงศ์เองก็ที่จริงรางวัลนี้เกิดจากการทำงานอย่างเข้มแข็งของทางตัวพี่พัฒพงศ์แล้วก็ทีมงานเครือข่ายนะครับ แล้วก็ทางภาคีเครือข่ายด้วยนะทั้งหัวหน้าส่วนราชการอะไรต่างๆที่มาร่วมกันมาโดยตลอดนะครับก็ ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้ได้มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับสามารถเอาเครือข่ายในพื้นที่ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนๆเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องของการทำงานนะครับที่ศูนย์ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับ ชาวบ้านหรือกลุ่มสมาชิกต่างๆนะครับที่จะนำไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงานของศูนย์นะครับก็เรียนเชิญครับอยู่ที่ตำบล หนองเป็ดนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ติดต่อยังไงก็ search ในเน็ตครับจะติดต่อง่ายมากนะครับที่ศูนย์เรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับผม
ครับขอบคุณครับนายครับ
ครับ เดี๋ยวจะมีนั่นอีกนะ